การหายตัวไปครั้งล่าสุดของพี่สิทธิ์เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกที่นำไปสู่การฆ่าตัวตาย
ครับ
มันมีก่อนหน้านั้นอีกเหรอคะ
ก็ก็ก็เหมือนเหมือนที่เคยเมื่อกี้ก็เอ่อเปรยคร่าวๆว่าว่าบนสะพานลอยอ่ะบนสะพานแขวน
สะพานแขวน
อันนี้ก็ยังไม่เคยเล่าที่ไหนเหมือนกันเป็นอีกเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ก็โดดดิ
เฮ้ย
ก็โดดสิคือในหัวผมอย่างที่บอกว่าไม่กลัว
เฮ้ย
ลองโดดดู อะไรอย่างเงี้ยกับกับ
ไม่ไม่ใช่น้ำนะข้างล่างมีน้ำ
<laughs> แต่คราวนี้การโดดตึกอ่ะบางครั้งเราเห็นข่าวว่าลงมามันไม่ตายแล้วมันทรมาน
อืม
ใช่ไหมครับ ก็เลยไม่ลงก็ได้วะ
ถามต่อเลยดีกว่าว่าสรุปแล้วเนี่ยที่เป็นมาทั้งหมดเนี่ยเรารู้ตัวหรือยังว่าเราป่วย
เป็นโรคซึมเศร้า
เราเป็นโรคซึมเศร้า
รู้ครับ รู้แล้วก็สู้กับมันมาตลอด
รู้ว่าเป็นโรคซึมเศร้าแต่ไม่ยอมกินยาเพราะจะสู้กับมัน
ค่ะ
ก็คือเรารู้ถูกต้อง
อ่า
ฉะนั้นเราแยกในหัวกับจิตใจ
จนตอนเนี้ย
เก้าข้อรุม
ไปหาหมอหรือยังคะ
ยังครับ
จะหาไหมฮะ
ถ้าถ้าเอ่อถ้าถ้ามันสุดจริงๆก็ก็ว่าจะไปแต่ณตอนนี้ไม่ครับ ผมจะสู้
สุดตรงไหนพี่สิทธิ์สุดตรงไหน
สุดสุดตรงที่ที่ถ้าถ้าณตอนนี้ถามผมตรงๆ คือไม่ไหวแล้ว แต่ว่าผมอยากอยากขอลองด้วยตัวเองก่อน ขอแก้ด้วยตัวเองก่อน ผมรู้แล้วว่ามันเกิดมาจากอะไร เกิดมาจากสาร เกิดจากการนอน ฉะนั้นตอนเนี้ยหลังจากที่ผมหายไปอ่ะผมมั่นใจทีมผมแล้ว มั่นใจวงวงโมทีฟแล้ว มั่นใจทุกอย่างแล้วว่า โอเคเอ่อเราสามารถโยนงานให้กับเพื่อนๆแทนได้ โดยที่เราไม่ต้องทำ
แต่ว่าเรื่องอาการหรือว่าเรื่องโรคอันนี้เนี่ยอยากจะให้สิทธิ์อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะไม่หาหมอ
ค่ะ อืม
ครับ
เราเอากล้องไปถามหมอฮะท่านเป็นจิตแพทย์และโฆษกกรมสุขภาพจิตนะฮะหมอท็อปที่พวกเราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีไปฟังนะฮะว่าหมอท็อปจะพูดว่ายังไงเกี่ยวกับโรคซึมเศร้านี้นายแพทย์อภิชาติจริยาวิลาศครับเชิญครับ
ค่ะ
สำหรับอาการของซึมเศร้านะครับลองสังเกตดูง่ายๆก่อนนะเบื้องต้นก็ได้นะครับถ้าเราสังเกตว่าอารมณ์ที่มันเป็นอารมณ์ด้านลบนะครับมันเกิดมากผิดปกติหรือมันอยู่นานผิดปกติหรือบางทีมันเกิดขึ้นเองหรือบางทีความสุขเนี่ยมันหายไปทำอะไรก็ไม่สุขสักทีให้พึงระวังละว่าอาจจะมีปัญหาแต่หมอบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คิดเรื่องตายรีบไปหาจิตแพทย์เลยครับเพราะว่าการฆ่าตัวตายถือว่าไม่โอเคไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดในคนปกติแล้วนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับบอกว่าต้องรีบหาหมอแค่ไหนนะครับหมอต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่าถ้าเกิดมันมีเรื่องกระตุ้นขึ้นมาชัดเจนเราเศร้าอยู่บ้างเออยังระดับที่ควบคุมได้ยังไม่ได้รบกวนชีวิตมากเราอาจจะพูดคุยกับคนอื่นปรับสิ่งแวดล้อมดูแลตัวเองก่อนได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอาการเศร้าเนี่ยมันคุกคามทำให้การใช้ชีวิตเนี่ยเริ่มมีปัญหาการเรียนแย่ลงความสามารถในการทำงานแย่ลงศักยภาพของเราแย่ลงมีปัญหาความสัมพันธ์มีปัญหาการกินการนอนอันนี้ให้เราพึงระวังแล้วว่ามันไม่ใช่ละอันนี้การไปหาหมอเร็วที่สุดน่าจะดีกว่าบางทีหมอว่าเรามาดูแลตัวเองเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับการเล่าให้คนที่เราไว้ใจฟังเนี่ยมันก็อาจช่วยลดความกดดันลดความเครียดได้หรือมีการปรับสิ่งแวดล้อมแก้ไขสาเหตุดูแลตัวเองขึ้นออกกำลังกายศิลปะดนตรีเนี่ยพวกนี้ใช้ได้หมดเลยแต่เมื่อถ้าเกิดเราทำไปสักพักหนึ่งแล้วอาการเศร้ามันไม่หายมันจะข้ามไปเป็นตัวของตัวโรคแล้วนะครับ วิธีการลองดูก็ได้ง่ายๆคืออาจจะเข้าเว็บไซต์กรมสุขภาพจิตนะครับก็จะมีแบบทดสอบให้ทำเข้าไปทำว่าระดับความเครียดของเราก่อนว่ามันรุนแรงแค่ไหนบางบางกรณีถ้ามันรุนแรงมากก็จะเขาจะแนะนำเลยว่าอาจจะพบคุณหมอดีกว่านะครับจริงๆอย่าเพิ่งกลัวการที่จะเข้าสู่กระบวนการการรักษาหรือไปหาหมอนะครับเพราะว่าปัจจุบันการหาหมอการรักษาเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆในสังคมปัจจุบันทั่วโลกเลยนะครับอันนั้นหลายๆคนให้อาจจะกังวลหรือเข้าใจผิดอยู่เนี่ยลองปรับความเข้าใจกันใหม่แล้วลองหาข้อมูลกันใหม่เข้าสู่กระบวนการรักษาเนี่ยหายเร็วกว่านั่งทำอย่างอื่นนะครับ
อืม ลองดูพี่สิทธิ์ค่ะ ขนาดแพทยังเคยไปคุยกับคุณหมอเฉยๆก็ได้เพื่อให้ตัวเองรู้ว่าฉันป่วยหรือเปล่านะ
ครับ
แต่อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าแพทป่วย
อา ใช่ครับ
อาจจะเป็นเพราะเราอยู่กับคนป่วยเยอะ
ครับอืม
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราป่วยหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็เราก็ไปปรึกษาคุณหมอได้ซึ่งแพทก็ไม่ได้เทคยาไม่ได้มีอะไร
ครับ
คุณหมอบอกเราไม่ได้ป่วย
ครับ
เราแค่อยู่กับคนป่วยเยอะ
ใช่
หรืออาจจะรับผิดชอบเยอะ ดูแลคนเยอะ อันนี้คือข้อดีนะคะพี่สิทธิ์ คือพี่สิทธิ์รู้ตัว
ใช่ครับ
ว่าว่ากำลังอยู่ในสภาวะอะไร
ใช่ครับ
ซึ่งอันเนี้ยก็คือสิ่งสำคัญก็คือเพื่อนๆคุณอาที่วันนี้มา
อืม
คือคือโคตรกำลังใจ
ให้กำลังใจ นี่เลย
อืมใช่
มีใครบ้างคะคุณอาคะที่มาให้กำลังใจวันนี้
อ่าครับเอาเริ่มต้นที่ผู้จัดการครับคุณบีครับ
พี่บี สวัสดีค่ะพี่บี
จะมีฮะจะมีอะไรที่จะพูดกับคนนี้ผ่านกล้องให้ต่อหน้าผู้ชมเลยฮะ
นี่
เชิญครับ
รักเสมอครับ อยู่ข้างๆเสมอครับ พอแล้วฮะ
<laughs>
แค่นี้
ขอบคุณค่ะ
สำคัญมากครับคุณ
ปกติพูดเยอะกว่านี้นะ
อ่าคุณคุณโกคุณโกมือเบสฮะอ่าท่านไหนฮะคุณโกมือเบสครับครับ
<laughs>
ครับก็ ถ้าแสงไฟหน้าเวทีมันมืดก็หันมาข้างหลังครับเพื่อนๆรออยู่เสมอครับ
โอ
อ๋อสุดยอดครับคุณต้ามือกลองครับ
้
ครับผมก็ ไม่รู้ว่าสิทธิ์คิดยังไง แต่อย่าคิดคนเดียว เพื่อนๆทุกคนเป็นที่ปรึกษาได้หมด แล้วอย่าลืมว่าพวกเราคือกำลังใจที่ดีที่สุดครับ
ครับคุณนุ๊กครับมือกีตาร์ฮะ
อืม
ก็ ผมเป็นโปรดิวเซอร์ของวง ผมทำเพลงให้วง พวกเราทำเพลงกัน วงเรายังต้องการ frontman ที่ดี คือพี่สิทธิ์นะครับ
อืม
เป็นกำลังใจให้พี่
ครับอย่าทิ้งเราไปอย่าทิ้งเราไปขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก คุณสิทธิ์ คือบุคลากรแบบนี้นะฮะคนที่มีศักยภาพความสามารถระดับนี้ หน้าตาระดับนี้
หน้าตาดีมาก
ดูแลรักษาตัวเองให้ดีนะฮะ
ครับ
ถ้าอยากจะสู้ก็นะฮะสู้ด้วยสตินะครับคุณหมอว่าเมื่อเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เริ่มมีความคิดที่จะฆ่าตัวตาย
ผมสู้แล้วอยากจะบอกคนทั่วประเทศ ครับ
ค่ะ
เมื่อนั้นต้องหาหมอแล้วครับ
อืม
ขอให้ชนะครับ
ครับ
ครับคุณศิตโมทีฟครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณสิทธิ์ครับขอให้โชคดีนะฮะ นะฮะคือเรื่องราวที่หวังว่าจะให้แง่คิดสำหรับท่านผู้ชมนะฮะมีผู้ที่ป่วยเป็นโรคแบบนี้ มากมายในสังคมนี้รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง บางคนรู้ตัว แต่ไม่ค่อยแน่ใจนะฮะไปหาหมอนะครับเป็นกันเยอะนะฮะโดยเฉพาะในสภาวะสังคมที่เครียด
อืม ค่ะ ใช่คุณอา
แบบนี้ทั้งโควิดทั้งสภาวะเศรษฐกิจมากมาย เราต้องดูแลตัวเองให้ดีและคนรอบข้างอย่างนี้ฮะวงโมทีฟทั้งวงเนี่ยดูแลคุณสิทธิ์แบบนี้ฮะต้องช่วยกันดูแลแบบนี้ครับขอให้ทุกคนผ่านพ้นช่วงนี้ไปด้วยดี